แมนมึงเชื่อจริงใช่ไหมบอก ถ้าป้าคนนั้นแม่นนะกูก็แม่นโหอะไรของมึงเนี่ยแมนมึงเวอร์และมึงบ้าแล้วอะไรมึงเอาตัวเองไปเทียบกับเขาได้ไง ไอ้แมนก็เลยบอกเอ้าจะไม่ให้กูเทียบได้ไง ก็ก็เรื่องที่ป้าคนนั้นพูดอ่ะกูเนี่ยแหละเป็นคนเล่าให้เขาฟังทั้งหมดเลยเรื่องของมึงอ่ะกูเนี่ยแหละเป็นคนนั่งเล่าให้เขาฟัง ผมก็อึ้งฮะ มึงว่าไงนะเออไอ้ที่เขาทักทักมึงเนี่ยแม่นแม่นเนี่ยเขาถามกูเนี่ยแหละตอนมึงไปเข้าห้องน้ำบอกฮะ มึงว่าไงนะเออเนี่ยเขาถามกูทุกเรื่องเลยทุกเรื่องของมึงอ่ะเขาถามกูกูเป็นเพื่อนมึง ผมก็อึ้งแบบฮะ มึง ไอ้ที่เขารู้นี่คือเขาถามมึงเหรอเออดิเขาถามกูกูสะกิดบอกมึงตั้งหลายรอบแล้วไอ้ห่ามึงไม่ฟังกูเลยมึงนี่มัวแต่ฟังเขามึงนี่มัวแต่ใจจดจ่อผมว่า อ่ะ มึงพูดจริงเหรอแมนเขาก็ไอ้แมนก็โห กูจริงดิเนี่ยโอ้โหมึงนี่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยกูสะกิดตั้งหลายรอบแล้วโอ้โหโอ้โห มันก็เลยทำให้ผมเข้าใจนะครับว่าแบบ เรื่องที่เกิดขึ้นในโต๊ะอาหารเนี่ย มันปลอมทั้งหมดนะครับเขาไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมตั้งแต่แรกเขาไม่ได้เป็นหมอดูที่แม่นอะไรเลยเขาถามจากเพื่อนผมแล้วก็ใช้วิธีจี้ถามผมอะแบบทีละเรื่องทีละเรื่องที่เพื่อนผมมันให้ข้อมูลไปอะ เขาใช้วิธีแบบหลักจิตวิทยานะครับแบบไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องร่างทรงหมอดูอะไรเลยมันมั่วมันมันมันมั่วแบบ คือมีจิตวิทยาในการมั่วคือแบบ แล้วมันก็ชักจูงจิตใจเราก็พูดนำไปเรื่อยๆเราก็เคลิ้มตามไปอะไรเงี้ยแต่พอแบบมารู้ความจริงจากเพื่อนผมแล้วผมแทบหงายแบบโอ้โห โอ้โหแม่งปลอมดีนะแม่งไม่ตกเป็นเหยื่อคือเชื่อแล้วนะแบบคือถ้าผมถ้ามีปัญหาอะไรชีวิตช่วงนั้นนี่คือผมแบบ คงแบบ โทรไปหาแม่หมอคงไปหาแม่หมอที่ตำหนักแหละแต่ว่าแบบ คือเราก็เราไม่เชื่อไง คือ คือเพื่อนมันมาบอกทันไงแบบทำให้เราแบบเออแม่งกูตาสว่างเลยว่าตรงนั้นเลย เกือบเชื่อนะครับ <laughs> นี่แหละครับก็คือประสบการณ์เกี่ยวกับการที่ผมไปเจอกับ แม่หมอหรือว่าหมอดูนะครับที่แม่นมาก แม่นชนิดที่ว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาแม่นนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละมัน มันก็เป็นการ พูดชักจูงจิตใจของ คนที่แบบ มีทักษะในการพูดนะครับซึ่งก็ไม่ใช่หมอดูจริงๆอ่ะ ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรไปหาเขานะเพราะว่าเราก็รู้ความจริงแล้วไงว่าแบบเฮ้ยแม่งไม่ใช่ของจริงอ่ะมันมันหลอกอ่ะมัน มัน เป็นแค่ป้าคนหนึ่งที่แบบหลอกถามข้อมูลจากเพื่อนผมจากตัวผมเองแล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาปั่นประมวลผลแล้วก็มาหลอกเราอีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้ตัวเองดูเหมือนแม่นอะไรเงี้ยทั้งที่จริงแม่ง ใช้จิตวิทยาล้วนๆเลย